ครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับผมวันนี้นะครับผมขออนุญาตนำเสนอนะครับร้านอาหารของโรงแรมกอล์ฟทรีโฮเทลนะครับ ที่นี่เป็นโรงแรมระดับ3ดาวนะครับ เป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมฮะเมื่อเช้านี้นะครับ <laughs> ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนำเสนอนะฮะแล้วก็พาท่านทุกท่านนะครับไป รับประทานอาหารเช้านะครับที่ด้านล่างนะครับผมครับ โรงแรมกอล์ฟ Three Star Hotel เนี่ยนะครับก็เป็นโรงแรมที่ นะครับมีการบริการที่ดีนะครับแล้วก็มี อาหารเช้าที่อร่อยทีเดียวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนำเสนออาหารเช้านะครับ